ไม่ต่อกันเลย สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ นี่ค่ะ บายสีคู่นี้เทียนยังไม่ดับนะคะ นี่เป็นช่อๆขึ้นนะคะนี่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  นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เหมือนยอดอะไรเนาะ เหมือนอะไรเนาะ เหมือนพระพุทธรูปนะคะ เหมือนพระพุทธรูปเนาะ
สวยมากเลยนะคะ
เหมือนพระพุทธรูปนะคะ หยดติ้ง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 เลยนะคะ
เก้าเสียน
เหมือนเสียน
เช้าอีเบี้ยคำใสก็ป๊อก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  แต่ตีสี่
<laughs>
กากปักเหรอ
ฟักลาบปลา
มีได้หูจักว่าเวลารับเวลานอน
ฟักแน่ ต่อไปก็มีฟัก ฟักอันป่านั่นแหละ ยังไม่ดับนะคะเนี่ย
ว่าจะนอนแซ่บๆเมื่อคืนก็มาต่อยก็ดัน
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณไลค์มาทักทายนะ
นี่ค่ะ
เช้าเนาะคนเยอะมากเลย
สีสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เก้าเสียนนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มารับชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ เมื่อสองศูนย์ค่ะ
ยังไม่ดับอยู่นะคะ
แล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ลมก็พัดแรงนะคะ แต่ไม่ละไม่นั้นนะคะ เหมือนเจดีย์อะไรนี่แหละค่ะ
เย็นแล้วเย็นแล้วนั่งไลฟ์ตอนนี้ก่อน ก่อนนั่งก่อนเด้อ
มามามาอยู่นี่ละ อยู่บองนี่ละอยู่ในทางนี่ มามันจะบ่ส่งคอยนี่เจ้า ผ่านไปไม่ได้ดอก โอ้ย อยู่หน้าบ้านลุงพลนี่แหละจะไปหาคอยอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณสิบสองท่านนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แหละมันจะได้เห็นเสียนปู่ด้วย สวยงามมากเลยนะคะ
เออเรามากราบอันนี้ พัสดุ เจ้าอยู่ไส
ขอบคุณสิบสองท่านนะคะ
เออว่าหูมาคอยอยู่หน้าบ้านลุงพล
เข็มพร
อยู่ไส
คูณแก้วนะคะ ขอบคุณค่ะถ่ายดูเต็มหน่อยค่ะ
เหมือนเหมือน
บ่
ไม่เต็มอีกบอกคะ ภาพมันเบลออีกแล้วบอกคะ เสร็จแล้วเงียบกิ๊บนะคะ เงียบกิ๊บแล้วไปหมดแล้วนะคะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ